สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive and Line Review by JB ครับวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะเราจะมาเปลี่ยนเครื่องเสียงรถยนต์ในรถยนต์ Nisssan Almera ฮะเป็น Nisssan Almera Almera ตัวเก่าเนาะนะครับผมไม่ใช่ตัวปัจจุบันนะคราวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเกริ่นกันก่อนว่า Nisssan Almera ครับที่รถฮะที่เราใช้กันมานานมากๆแล้วเนี่ยบางทีเราอยากเปลี่ยนเครื่องเสียงฮะเปลี่ยนให้มัน เทคโนโลยีเนี่ยมัน มันใกล้เคียงกับตัวปัจจุบันมากที่สุดนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนยากไหมเปลี่ยนยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอดเครื่องเสียงคร่าวๆนะครับซึ่งวันนี้ครับ เครื่องเสียงที่เราจะใช้ครับเป็นเครื่องเสียงแบบสิบนิ้วฮะหน้าจอสิบนิ้วเป็น Android เนาะนะครับซึ่งเครื่องเก่าเนี่ยของผมใช้ Priority มันก็ น่าจะไปแล้วล่ะนะครับเครื่องเสียงเนี่ยใช้กันมาประมาณห้าปีกว่าแล้วคือมันทำระบบไฟผมเสียก็ คือมันช็อตแหละผมว่านะถึงขั้นเอาแผ่นไม่ออกคราวนี้เนี่ยผมถอดไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำแบบง่ายๆคร่าวๆโดยที่ผมอาจจะไม่ได้แกะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ฮะตอนนี้เราอยู่บนรถกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราเปลี่ยนเครื่องเสียงวิธีการเปลี่ยนเครื่องเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนกันยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการถอดนะครับเจ้าตัว เครื่องนี้ก่อนซึ่งอันนี้เนี่ยคือผม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเปลี่ยนครับไม่ยากเลยง่ายมากผู้หญิงก็เปลี่ยนได้นะครับอันดับแรกครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมาดูวิธีการ เปลี่ยนก่อนบริเวณนี้ครับคือเป็นบริเวณที่เราจะถอดเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราถอดนะครับเราจะต้องควรจะมีพลาสติกในการงัดมันออกมาใช่ไหมครับแต่ถ้าใครครับท่านผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าตัวพลาสติกในการแงะอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าคุณใช้ไขควงแนะนำว่าให้เอาผ้ารองหน่อยผ้าหนาหน่อยนะครับแล้วก็ลองแล้วค่อยๆแทงเข้าไปเวลาเราแทงครับเราแทงจากมุมนี้นะ หลายๆคนไม่ทราบใช่ไหมว่าแทงจากมุมไหนนะครับเราอาจจะแทงมุมนี้แทงมุมนี้นะครับหรือถ้าใครอยากจะแทงตรงกลางครับแทงได้แต่คุณก็ต้องค่อยๆเซาะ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 จนถึงเบ้าตัวเกลียวล็อกกันนะครับซึ่งเกลียวล็อกเนี่ยมันจะอยู่ละแวกนี้ทั้งหมดอาจจะต้องคลำหานิดนึง ถามว่าแทงถามว่าแทงไปได้เลยไหมนะครับผมบอกว่าแทงได้เลยนะครับแทงแล้วค่อยๆแงะออกมาหลังจากที่คุณแงะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าถอดออกมาแล้วตัวด้านหลังมันเป็นยังไงนะครับคราวนี้ เรามาดูกันก่อนนะครับหลังจากที่เราแทงแทงออกไปแล้วเนี่ยเราถอดเจ้าตัวนี้ออกมาก็ค่อยๆเซาะร่องนะครับจากด้านข้างนะครับบริเวณนี้ค่อยๆถอดออกมานะครับ เนี่ยซ้ายขวาเลยเลาะมันออกมานะครับ ที่สำคัญฮะท่านผู้ชมฮะถ้าคุณถอดออกมาแล้วเรียบร้อยกับเจ้าตัวตัวหน้ากากตัวนี้ผมแนะนำนะให้คุณถอดชิ้นนี้ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีน็อตเพียงแค่หนึ่งตัวอยู่ด้านหลังของเครื่องนี้นะครับด้านหลังของเครื่องนี้จะมีน็อตหนึ่งตัวคุณถอดเสร็จปั๊บนะครับยกตัวนี้ออกมา นะครับ ยกตัวนี้ออกมาไม่ยากเลยนะครับ ก็หลังจากถอดน็อตแล้วก็เราก็ค่อยๆดึงขยับมันออกมานะครับ จับจากทางด้านข้างนะครับ คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นฮะท่านผู้ชมครับ เวลาเราถอดเครื่องเสียงของเจ้าตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องเสียงที่มี จี พี เอส นะครับ ตัวที่เป็น จี พี เอส ครับ เห็นไหมว่าผมจะเดินสายอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อยู่ด้านข้างนี้นะครับ วิธีการเดินสายเนี่ยของเจ้าตัว จี พี เอส ตัวนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการเดินง่ายมากนะครับ คุณเพียงแค่ถอดตัวนี้แล้วนะครับทำไมถึงต้องถอดตัวนี้ เพราะว่าเวลามือคุณล้วงนะครับ มือคุณล้วงจะล้วงง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็คุณจะต้องถอดชิ้นนี้ออกมานะครับ ชิ้นนี้เนี่ยถอดง่ายยิ่งกว่าง่ายอีกนะครับ ให้คุณดึงเจ้าตัวนี้ครับออกมานะครับ มันจะมีเคียวล็อกอยู่ด้านข้างตรงบริเวณนี้นะครับ บีบแล้วดึงมันออกมานิดนึง มันก็จะหลุดละนะฮะ เนี่ย มันจริงๆมันถอดไม่ยากเลย เห็นไหมง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้คุณเดินสายครับ วิ่งสายจากทางด้านข้างนี้นะครับ ค่อยๆหนีบสายเข้าไปเลาะตามพลาสติกครับ ลงมาทางด้านข้างขอบประตู อ่ะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะครับ เลาะสายจากทางด้านข้างขอบประตูนะครับ หลบสายไปตามสายยางขอบนี้นะ ขอบนี้นะ เห็นไหม วิ่งลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ถอดกาบข้างชิ้นนี้นะครับ ถอดกาบข้างชิ้นนี้นะครับ สอดไปด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งสายเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ ของด้านหลังของเจ้าตัวตัวลิ้นชักเก็บเนี่ยครับ มันจะสามารถเอามือสอดเข้าไปได้นะครับ คุณก็สอดจากช่องบริเวณนี้ได้เลย สอดช่องบริเวณนี้เสร็จปั๊บนะครับ ให้คุณมาต่ออยู่ด้านหลังเครื่อง อ่า ไม่ยากใช่ไหม ค่อยๆมองภาพตามนะ ใครที่กำลังแงะเครื่องตามครับ ไม่ยากเลย ต่อไปครับ เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมันจะมีสาย ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้คือสาย ยู เอส บี ที่ผมวิ่งมาเป็น ยู เอส บี สองเส้น ที่ผมแอบไว้อยู่ช่องนี้นะ แทนที่เจ้าตัวนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งผมพยายามดูแล้วว่ามันจะเสียบยังไงได้บ้างนะครับ พยายามดูว่าจะตัดสายไหมหรืออะไรยังไง สุดท้ายผมไม่ตัดเนาะ ก็เก็บสายมันไว้นะครับ ก็เราไม่ไม่ยุ่งกับมัน คราวนี้ครับ สายเจ้าตัว ยู เอส บี เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสังเกตครับ ด้านในฮะ ด้านในของสองช่องนี้มันของช่องเก็บของเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะเป็นแบบเป็นเป็นลิ้นชักนะครับ ที่มันจะมีร่องสองร่อง คุณเอาสาย ยู เอส บี ครับ เสียบช่องนี้นะครับ ลอดจากช่องตรงนี้ วิ่งเข้ามาด้านหลังเครื่องนะครับ ซึ่งมันง่ายมาก หลังจากที่คุณถอดแล้วถอดเครื่องออกหมดแล้วเนี่ยครับ คุณสามารถวิ่งสายได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จี พี เอส จะติดอยู่บริเวณนู้นนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนี้ก็จะเก็บเรียบร้อยเป็นระเบียบไปนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้ตามปกตินะครับ ซึ่ง จี พี เอส ที่ผมใช้เนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าอ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ต้องใช้ Wi-Fi เนาะอ่าผมกดผิดโทษทีฮะอ่ะเราก็จะเปิดนะครับ สไลด์ดู คราวนี้ที่ผมใช้หลักๆเลยส่วนใหญ่ครับ ผมจะใช้เป็นตัว Google Map นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ มันก็จะสามารถจับ จี พี เอส ได้นะครับ แล้วก็คุณจะสามารถใช้งานเนี่ยเหมือน Google Map ปกตินะครับ เพียงแค่คุณแชร์อ่า Hotspot นะครับเข้าไปที่เครื่องนะครับ คุณจะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเนาะทำให้เราไม่เห็น map อีกตัวหนึ่งครับคือแอป Here We Go ครับ ตัวนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องต่ออินเทอร์เน็ต แต่คุณจะต้องดาวน์โหลด map ก่อนนะครับ ต้องดาวน์โหลด map เพื่อที่จะทำการ มี map ไว้อยู่ในเครื่องนะครับ เจ้าตัว Here We Go ก็จะสามารถพาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ไม่ยาก แล้วก็ติดตั้งไม่ยากใช้เวลาประมาณ เอาตรงๆทำเองใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้พอเวลาเราถอดเจ้าตัวชิ้นนี้ทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ถอดแล้วครับ มาให้ดูว่าคุณจะต้องถอดชิ้นไหนบ้าง โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเคครับท่านผู้ชมฮะก็ อันนี้ครับคือเจ้าตัวที่ผมถอดออกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเราถอดถอดจริงๆเนี่ยพอถอดเสร็จปั๊บครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อคุณถอดออกมาครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณจะต้องแกะมันออกมานะครับ มันก็คือเจ้าตัวช่องช่องแอร์นะครับ ซึ่งช่องแอร์ตัวนี้ครับเอาตรงๆคือมันถอดง่ายมากนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีเดือยเคียวล็อกนะครับ มันจะเป็นเคียวล็อกอยู่บริเวณนี้อ่า นะครับ ให้คุณถ่างเจ้าสองตัวนี้ครับ ถ่างเจ้าสองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็แงะขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ แงะขึ้นมามันจะเป็นซ้ายและขวาแงะทีละอันนะครับ แล้วก็คุณจำว่าคุณแงะทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาอะไรยังไง เพราะคุณจะต้องใส่ไปยังจุดเดิมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลานิดนึงกับบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ใช้เวลาในการที่เราจะต้องแงะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นเหล็กครับที่มันจะเหล็กเนี่ยจะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง นะครับสาม นะครับสี่อยู่ตรงนี้นะครับห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ฝั่งนี้เอาง่ายๆครับสอง สี่นะครับ สอง สี่นะครับหก แปด เก้านะครับเก้าตรงนี้แล้วก็สิบ สิบเอ็ดนะครับมันจะมีเหล็กทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดตัวครับที่คุณจะต้องถอดออกซึ่งเหล็กครับที่มันจะเสียบอยู่ตรงนี้คุณจะต้องเอาไปเสียบแทนตัวเก่านะครับให้คุณใช้ไขควงครับในการ แงะมันขึ้นมานะครับแงะบางเบาๆนะครับแงะเบาๆสองข้างแล้วก็ถอดดึงมันออกมาแล้วไปใส่ที่ตัวใหม่นะครับเพราะเหล็กตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวพลาสเป็นตัวล็อกพลาสติกที่เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันถอดยังไงถอดยากหรือเปล่านะครับจริงๆมันถอดง่ายนะครับเพียงแค่คุณ นะครับถอดเหล็กของพวกนี้ออกมานะครับก็จะทำให้คุณสามารถใส่เข้าไปได้แล้วนะครับใน Almera ตัวนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราถอดออกมาครับอ่า เวลาเราถอดเหมือนที่ผมบอกไปว่าเจ้าตัวด้านบนบริเวณนี้ครับที่เวลาคุณแงะเนี่ยให้คุณแทงนะครับไขควงลงไปนะครับโอเคให้คุณแทงบริเวณนี้ครับ ให้คุณสามารถจับได้แล้วคุณก็ดึงมันออกมาได้เลยนะครับเวลาเราดึงนะครับสมมติว่านี่เราอยู่บนรถเวลาเราดึงเนี่ยเราดึงจากด้านบนเสร็จปั๊บค่อยๆดึงจากด้านข้างไล่ลงมาตามจุดเหล็กนะครับคุณจะเห็นแล้วว่าเหล็กมันอยู่จุดไหนบ้างคราวนี้คุณก็จะใช้แรงในการดึงได้ถูกต้องไม่ต้องกลัวมันหักนะครับก็ไล่จากจับด้านบนนะครับดึงตรงกลาง จับด้านข้างนะครับด้านข้างแล้วไล่ลงมาจับตรงกลางล่างๆหน่อยนะครับแล้วให้คุณมาจับข้างล่างถอด สองฝั่งนะครับคุณก็จะสามารถสอดอ่าสามารถถอดมันออกมาได้แล้วนะครับคราวนี้จุดหนึ่งครับบริเวณจุดไฟที่เป็นไฟที่เราเรียกกันว่าไฟผ่าหมากเนาะที่พวกเราเรียกกันนะครับ ไฟตรงนี้เนี่ยเวลาคุณดึงออกมามันจะมีสายไฟอ่ะที่มันที่มันจะแบบยาวอยู่เงี้ยครับให้คุณเอามือล้วงนะครับแล้วให้คุณดึงมันออกมานะครับคุณก็จะสามารถดึงเบ้าปลั๊กไฟมันออกมาได้ละนะครับซึ่งจุดนี้ฮะ เวลาคุณถอดครับผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับกลไกมันไม่มีอะไรเลยนะครับก็หลังจากที่คุณดึงปลั๊กไฟออกมาแล้วให้คุณถอดเจ้าตัวไฟผ่าหมากออกมาแค่นั้นเองนะครับมันก็จะเป็นเดือยนะครับเดือยที่ล็อกเจ้าตัวไฟผ่าหมากอยู่ถอดไม่ยาก นะครับโอเควิธีการถอดออกมาง่ายแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะโอเคฮะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันต่อดีกว่า อ่าเครื่องเสียงตัวนี้นะครับมันได้ทั้งบลูทูธนะครับ ยู เอส บี แต่เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงจากเสียง ยู เอส บี ก่อนเนาะเรามาดูกันฮะ แต่เข้าไปที่เพลงครับ ผมต้องบอกว่าเสียงดี กว่าเครื่องเสียงปกติหรือเครื่องเสียงเก่านะครับวิธีการใช้งานค่อนข้างง่ายครับ เวลาเราจะใช้งานเจ้าเครื่องเสียงหรือแบบว่าปรับ equalizer อะไรพวกนี้ครับผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับสมมุติว่าเราต้องการปรับ equalizer ครับโดยการที่เรายังเปิดเพลงไว้อยู่นะครับให้ท่านผู้ชมครับเราดูตรงนี้นะอ่าเราลากมาเหมือนการใช้งานเป็น Android ปกติครับแล้วเราก็กด setting ได้นะครับ สามารถดู information ของเครื่องได้นะครับแล้วก็เหมือนเป็น Android เครื่องนึงเลยนะครับคราวนี้เรามาดูฮะ สิ่งที่เราจะทำครับเรามาดูเรื่องเสียงครับ เรื่องเสียงของเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นตัว ดี เอส พี นะครับซึ่ง Channel ของเสียงเนี่ยค่อนข้างดี Equalizer ครับสามารถปรับปรับได้ สามสิบ Equalizer นะครับก็ต้องเอาตรงๆว่าผมถนัดเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันยุคสำหรับยุคผมเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ได้ใช้แบบพวก ซี ดี เพลงแล้วนะครับก็อาจจะเป็น ยู เอส บี หรือว่าเป็น Bluetooth เปิด Joox Music ผ่าน Bluetooth อะไรอย่างนี้นะครับการทำงานของ Equalizer ครับคุณสามารถดูได้เลยว่าคุณสามารถจะบูสต์เสียงเบสไหมนะครับสามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่ง คุณจะปรับสมดุลให้เสียงออกด้านหน้าหรือด้านหลังมากกว่ากันอันนี้ผมก็จะให้มันเสียงออกมาทางด้านหน้ามากกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ คราวนี้ครับเราสามารถปรับเสียงได้ ถือว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ วิธีการติดตั้งเอาตรงๆมันมันมันไม่ได้ยากนะนะครับ มันไม่ได้ยาก ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองเริ่ม ติดตั้งเองเนี่ย ผมว่าคุณสามารถทำได้เลย ถ้าเกิดคุณซื้อมาเป็นชุดแบบตรงรุ่นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายอะไรมากมายนะครับ คุณก็สามารถถอดแล้วก็ปรับเปลี่ยนใส่ได้เองเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆ ใช้คำว่าคร่าวๆจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมันถอดง่ายมาก ผมว่าผู้หญิงจริงๆก็ทำแล้วก็ถอดได้นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะถอดครับ หรือว่ายังงงหรือสงสัยวิธีการติดตั้งซื้อจาก Shopee หรือ Lazada มาแล้วเนี่ยอยากจะติดตั้งเองครับ สามารถ inbox ตาม YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าในช่องทางของ Facebook ฮะลองสอบถามเข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยตอบให้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ